ถามก็บ่ตอบว่าซั่น ผู้ให้หลวง ไปรับนมเด้อ เข้าคิว เดี๋ยวไพ่เราเสิร์ฟไว้ให้ยายกลม ไปเสิร์ฟนมให้เจ้า3 ขวด อย่าบอกข่อยเด้อหั่นเอา <laughs> หมดแล้วคุณหมอก้อยบอกว่า กินบ่หมด ใส่ตู้ ไข่ก็มีเลยขี้คร้านทอดคุณหมอ มาเลยมาเลย กินเป็นตะมี่บ่เจ้าว่า หึ เป็นตาแซ่บนะ นมไผว่าซั่น <laughs> ก็สิแม่นนมคนเสิร์ฟตัว เพื่อเสิร์ฟกับนมคนนั้นตัว เจ้าคือถามจังซั่น ขอบคุณทั้ง6 ล้านดวงใจด้วยจ้าเด้อขอบคุณหลายๆ บ่ขึ้นโดนดอกขึ้นผ้า อย่างน้อยๆ ช่องสบายๆก็ขึ้นไปแล้ว10 นาที12 นาทีนี่ล่ะ ขับรถจากหม่องเฮ็ดงานมายาย ข้อยก็เลยตั้งไว้ซื่อ ฮอดบ้านก็ลง หือ เพิ่นบ่กินดอกว่าซั่นว่า นมคาเต้า ขอบคุณ FC รอบนอกนะคะไม่ว่าจะเป็น FC รอบนอกหรือเพื่อนๆมาจอดไว้ให้นะคะรถสปอร์ตคันงามๆนะคะเนาะหรูๆ ขอบคุณหลายๆด้วยค่ะเดินมากินข้าวนำกันจ้ะ นะ เป็นตะรวยบ่ บ่แม่นประหยัดเด้อจ้าเด้อที่เห็นอยู่นี่ จักสิเฮ็ดอิหยังกินแหมมันดึกแล้วไปออกกำลังกายมาบัดหิวแหม คุยเอา มา จ้ะ มามามา สะระแหน่ สะตอจ้า มา ผัก <laughs> หลุดปาก <laughs> ลาลา เลิฟ 6 ค่ะพี่ ดูจากฟินแลนด์ ขอบใจนะลาล่า เดี๋ยวพี่ให้ลูกกุญแจเด้อ ขอบใจมากๆ จ้ะ ขอบใจมากๆ ที่เขามาให้กำลังใจเนาะค่ะเนาะ ฟินแลนด์ก็เดิกกว่าเฮาเนาะ แม่นบ่ เพราะว่าฟินแลนด์ ไอ้เดินหน้าหมู่เฮา เดินหน้าชั่วโมงหนึ่งนั่น ฟินแลนด์ ขอบคุณทั้ง 13 ล้านดวงใจมากด้วยค่ะ เดี๋ยวมาคุยแจ่วนำกันจ้า กินคำใหญ่ๆ เนาะ คุณชัฒนพงศ์ สวัสดีค่ะ สวัสดีเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณหลายๆ ที่เข้ามาให้กำลังใจ ขอบคุณหลายๆ มา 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 คุณหมอ แจ่วถ้วยเดียวก็แซ่บได้ ม้วนผักใส่คำใหญ่ๆ 21 21 23 เอ้า นาฬิกาฉันบ่ตรงติฮะ โอ้ เว้าผิด อันนี้คือจั่งของเฮาคือ 20 20 29 อยู่หั่นคือสิ 23 หนึ่ง ปกตินาทีมันสิต้องตรงกันเด้ มาจ้ะ มา มา